นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะ ก็ขอโอกาสณบัดนี้ ข้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมีในสันดานของข้าพเจ้าเถิด ให้นั่ง ในท่าขัดสมาธิเพราะเป็นท่าที่สบายที่สุด นั่งหลังตรง หายใจเข้า ลึกๆ กั้นไว้ประมาณ3 วินาทีก็คลายออก ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดถึงอะไร ดูลมหายใจอย่างเดียวพอหายใจเข้าครับ หายใจเข้า ยาวก็รู้ หายใจออก ยาวก็รู้ หายใจเข้า สั้นก็รู้ หายใจออก ยาวก็รู้ การเจริญอานาปานสติ มีทั้งหมด16ขั้น สำหรับคนที่ไม่เคยนั่ง ฝึกได้ครับ สมาธิ มีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นคือ การทำให้เรานิ่งให้ได้ และวิธีที่ทำให้นิ่งได้คือ ลมหายใจ ลมหายใจ รวมกับจิต สิ่งสำคัญมากเลย นั่งหลังให้ตรง เพราะว่า ระบบลม ยิ้ม ยิ้มแต่พอดียิ้มมุมปาก คิดถึงเรื่องดีๆ มันเหมือนเป็นการสะกดจิต ตัวเองให้ท่องนึกดีไว้ มีอะไรบ้าง ตัวเราตัวรู้เอง อาจจะใส่บาตรตอนเช้า วันนี้จะทำความดีอะไรดี มีเงิน ถ้ามีเงิน บริจาค สิ่งของยารักษาโรคหรือว่า อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันดี กำหนดไป คำว่ากำหนดนั่นแหละ คือจิตตั้งมั่น ว่าเราจะทำ จิตตั้งมั่นใน การที่สมถะ ขณิกะสมาธิฌานหนึ่ง เมื่อฝึกถึงได้ ใน ระดับหนึ่ง ลมหายใจจะค่อยหายไปเอง ไม่ต้องตกใจ หรือแทบจะไม่มีเลย เพราะตอนนี้ กายกับจิต เป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว คือการอานาปานสติสมาธิเข้าฌาน เข้าสู่ฌานสี่ ฌานสี่ ไม่ได้แปลว่าหูดับ หมายถึงฟังไว้แล้วตอนนี้ ได้ยินเสียงรถ แต่ก็ไม่สนใจ รับรู้เห็นอะไรรอบตัวก็ไม่สนใจ จมอยู่ที่อุเบกขา ทุกอย่าง สิ่งเดียวที่อยู่ ลมหายใจ มันก็จะเกิด ปิติ ปิติ แค่ขณะ อยู่ในสมาธิ เรียกว่าอุเบกขาทับ แต่ถ้าฝึกบ่อยๆ มันจะดีมากสำหรับคนที่ฝึก หรือว่ามีสมาธิ ไม่ใช่เรื่องจะพิสดารอะไร หายใจเข้า หายใจออก ถ้าทำอย่างนี้ได้ทั้งวัน คำว่าทั้งวันคือ ตั้งแต่ตื่นนอน ตื่นขึ้นมาปุ๊บ ระลึกตั้ง ในความไม่ประมาท หายใจเข้า หายใจออก ไม่ต้องพูด เราสั่งจากสมองเราเองเลย <coughs> ลองค่อยๆทำ มันก็ไม่ถึงกับทำได้ 24 ชั่วโมง มันจะเป็นการฝึกก่อน และหลังจากนั้น คุณจะเห็นผลมันเอง ว่าบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะ หายใจเข้าออก มันออโตเมติกให้เราแล้ว เหมือนกับ มนุษย์เรา เคยอยู่กับลมหายใจมาตลอด แล้ววันหนึ่ง ลืม ไปหาสิ่งของออกนอกกายส่งจิตออก ลืมกลับมาดูตัวเราเอง ว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สามารถรักษาตัวเองได้ ผ่าน ลมหายใจ พอ เข้าสู่ ระดับหนึ่ง ผมว่าใช้ว่าเป็นแสงสว่างกลมๆ ใครจะเริ่มกสิณ ตาคือตาสาม แปลว่า ถ้าคุณทำถูก สมองส่วนกลางคุณกำลังทำงาน สมองส่วนเซเรบรัล หายใจเข้า ผมไม่ขอลงรายละเอียดมาก ไปฝึก แต่ผมมัน เห็นผลจากการที่ เมื่อเราเห็นตาสาม มันเกิด สามารถ you are what you think ถ้าเมื่อยขยับได้นะครับ ไม่ต้องไปนั่งเกร็งให้มัน เรากำลังฝึกจิต จำคำนี้นะ ไม่ได้ฝึกกายภาพ ฉะนั้นใครที่ไปวัดไหนเจอให้นั่ง